ก่อนแก้ทุกปัญหาในชีวิตให้แก้สิ่งนี้ก่อน หมอรับรองเลยว่าปัญหาคุณจะคลี่คลายลงเร็วขึ้น 10 เท่า100 เท่าอย่างแน่นอน เรื่องนี้อ้างอิงตามหลักวิทยาศาสตร์ สวัสดีครับหมอซันครับปลุกพลังใจให้ growth mindset ครับวันนี้ครับไม่ว่าคุณจะมีปัญหาความกังวลไม่สบายใจเรื่องอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพ เรื่องการเงิน เรื่องการงานเรื่องความสัมพันธ์ครับวันนี้ฮะอยากให้คุณตั้งใจฟังคลิปนี้ให้ดีๆฮะและคุณจะเข้าใจเลยว่าก่อนที่คุณจะแก้ปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งนะถ้าคุณเข้าใจ concept ที่หมอซันจะสื่อสารต่อไปนี้หรือจะสอนต่อไปนี้นะคุณจะทำให้การแก้ปัญหาทุกอย่างมันง่ายขึ้น และตอนนี้เรายังอยู่ในคอร์สที่ชื่อว่า 5 พลังเนรมิตชีวิตปาฏิหาริย์นี่นะฮะซึ่งหล่อโดยอาจารย์หมอซันครับและบอกเลยว่าสิ่งที่พูดอันนี้อธิบายได้ตามหลักวิทยาศาสตร์หมดเลยนะครับไม่ได้มโนขึ้นมาเองนะฮะแต่อยากให้ทุกคนบอกเลยว่าคอร์สฟรีที่หมอซันตั้งใจเปิดมาเนี่ยฮะคือผมต้องการให้คุณมีชีวิตใหม่จริงๆอยากให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้นจริงๆนะฮะซึ่งหมอซันก็ได้พูดไปแล้ว2 EP นะ EP แรกก็คือเป็นเรื่องของพลังของการโฟกัสอยู่กับปัจจุบันนะฮะว่าคุณจะกังวลจะเครียดไปทำไมใช่ไหมถ้าคุณมาอยู่กับปัจจุบันมันน่าจะดีกว่านึกภาพว่าหรือ EP ที่2ครับผมพูดไปเรื่องความเชื่อถูกไหมพลังของความเชื่อนะ law of life is law of belief นะฮะหรือพลังของจิตใต้สำนึกนะฮะที่ผมบอกว่าที่ดร.โจเซฟ มอร์ฟี่บอกว่าจริงพลังของเชื่อเนี่ย law of เนี่ยฮะที่วันนั้นที่ผมพูดไปนะว่า law of belief law of life is law of belief อันนี้คือเป็นคำของดร.โจเซฟ มอร์ฟี่นะฮะที่เขาเขียนเรื่องของpower of subconsciousness หรือพลังของจิตใต้สำนึกนะพลังของจิตใต้สำนึกนะซึ่งอันนั้นอธิบายคลิปนั้นนะใครได้ดูผมว่าแล้วถ้าทำการบ้านที่หมอซันสอนนะโหคุณจะแบบจะว้าวมากๆนะแล้วอันนี้ฮะอีกอันหนึ่งฮะที่วันนี้ครับผมจะมาบอกเทคนิคพิเศษมากๆเลยแล้วก็เป็นสิ่งที่คนสำเร็จนะฮะผมใช้เลยว่าคนสำเร็จนะไม่ว่าคุณจะสำเร็จทางด้านอะไรก็แล้วแต่โดยคนสำเร็จสูงๆนะไม่ว่าจะเป็น แจ็คหม่าไม่ว่าจะเป็นสตีฟจ็อบส์หรือไม่ว่าจะเป็นบิลเกตหรือไม่ว่าจะเป็นหลายๆคนที่เขาประสบความสำเร็จเขาใช้หลักการนี้ในการทำแล้วคุณจะเข้าใจแล้วพอคุณเข้าใจแล้วทุกอย่างฮะมันจะถูกการแก้ไขได้ง่ายขึ้น อ่ะวันนี้ใครมีปัญหาครับขอหัวเราะมารัวๆฮะพิมพ์ว่าหัวเราะมารัวเอาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ เวลาที่คุณเจอปัญหาฮะคุณลองสังเกตตัวเองฮะสมมตินะฮะสมมติคุณเจอปัญหาอะไรสักอย่างสมมติว่าวันนี้สมมติคุณเป็นนักธุรกิจเนาะแล้วปรากฏว่าตอนนี้คุณกำลังขายของอยู่นะแล้วก็ปรากฏว่ายอดคุณตกฮะ ยอดคุณตกฮะคุณรู้สึกว่าโอ้โหทำไมยอดเดือนนี้มันไม่ไปต่อฮะเดือนนี้มันไม่โอเคเลยฮะทำไมแบบทุกทีนะแบบเดือนละแบบล้านเดือนละหลายแสนดูเดือนละหลายล้านนะแต่ตอนนี้เดือนนี้มันแบบมันเกิด obstacle อะไรบางอย่างสิ่งที่เกิดขึ้นกับปัญหาคุณเกิดขึ้นความกังวลถูกไหมความไม่สบายใจถูกไหมนะถ้าเป็น EP 1บอกว่าให้คุณโฟกัสอยู่กับปัจจุบันถูกไหมแต่ EP นี้ฮะผมจะบอกให้คุณมี power อะไรฮะ พลังอะไรฮะทุกคน พลัง power of emotion นะฮะ คำนี้หมอซันไม่ได้คิดขึ้นมาเองนะฮะ emotion คืออารมณ์ถูกไหม emotion if emotion นะฮะคืออารมณ์คืออนาคตนะหรือถ้าสมมติของโทนี่โรบินนะโทนี่โรบินเป็นเขาเรียกนะเป็นคุณเป็นอาจารย์ที่แบบว่าเป็นแบบนักพลังที่แบบดีมากๆ inspiration motivation ของอเมริกาที่เขาดังมากนะฮะได้สอนเรื่องของ NLP เขาบอกว่า Emotion เนี่ย is the life อารมณ์คุณเนี่ยก็คือชีวิตของคุณเลย วันนี้ถ้าคุณอารมณ์ไม่ดีนะชีวิตคุณก็จะไม่ดี ถ้าวันนี้คุณอารมณ์ดี ชีวิตคุณก็จะดีอ่ะแล้วมันอธิบายได้ตามหลักวิทยาศาสตร์ยังไงอ่ะเรายกตัวอย่างฮะผมขออนุญาตยกตัวอย่างเป็นเดี๋ยวก่อนที่จะกลับไปเรื่องของคุณเมื่อกี้ที่เอาเรื่องของการขายของมาผมยกตัวอย่างลูกน้องผมแล้วกันลูกน้องผมแล้วกันผมมีน้องคนหนึ่งฮะน้องคนนี้ฮะเป็นน้องที่น่ารักมากๆนะจริงแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะเขามีพลังงานด้านลบสูงมากผมบอกเลยแต่ inside เขาเป็นคนที่น่ารักมากเขามีความกังวลไม่สบายใจ ก่อนที่เขาสมัครงานกับหมอซันนะสิ่งที่เกิดขึ้นคือตอนนี้เขามีแบบหอนออีไม่โทนะไม่อยากพูดนะเป็นหอนออีไม่โทแล้วเขารู้สึกว่ามีปัญหาเรื่องนี้เยอะมากนะแล้วก็มีสิ่งที่หอนออีไม่โทเนี่ยนะจากคุณพ่อคุณแม่นะที่สร้างให้นะทำให้มีความกังวลแล้วเขาต้องการที่จะหลุดจากตรงนี้ถูกไหม สิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาเครียดฮะเขากังวลฮะเขาไม่สบายใจฮะ คุณรู้ไหมว่าหมอซันสอนอะไรเข้าไปนะ ตอนแรกจะไม่รับอยู่แล้วนะคนนี้นะบอกเลยแต่ว่าผมยังมีความเชื่อว่าจริงๆแล้ว inside เขาเป็นคนที่น่ารักและเป็นคนที่ขยันและเป็นคนที่มีความสุขง่าย ผมก็สอนเขาแต่สอนอยู่ประมาณสักเดือน2เดือนว่าคือด้วยความที่เขากังวลเรื่องนี้มานานนะฮะคือเป็นหอนออีไม่โทเนี่ยจนเยอะมากๆคุณเข้าใจว่าคนที่เป็นนี้มันก็จะลำบากมากมากๆนะจิตใจมันก็จะแบบไม่มีความสุขถูกไหม ผมบอกว่าให้เขาอ่ะมี power of emotion emotion อะไร emotion ดี หมอซันมันจะดีได้ไงตอนนี้มันมีหนี้อยู่มันมีหอนออีไม่โทอยู่หมอซันมันจะดีไงตอนนี้มันมีปัญหาอยู่หมอพี่หมอมันจะดีได้ยังไงในเมื่อตอนนี้หนูมีนู่นนี่นี่นั่นนั่นผมถามฮะ ผมถามเลยฮะ ตอนนี้ ฮะตอนนี้อ่ะผมตั้งชื่อให้แล้วกันนะชื่อเล่นนะฮะน้องบุ๊กนะน้องบุ๊กน้องบุ๊กน้องบุ๊กไปแล้วนะไม่อยู่แล้วนะตอนนี้เป็นชื่อแล้วนะน้องบุ๊กก็คือมีความกังวลบอกบุ๊กถ้าบุ๊กยังมีความกังวลหรือความไม่สบายใจแบบนี้นะ มันทำงานไม่ได้ ลองนึกภาพนะคนไข้ของหมอซันเป็นพลังงานด้านบวกหรือด้านลบฮะ ด้านลบฮะหลายๆคนที่มานี่เจ็บปวดเจ็บหนักทุกๆคนนึกภาพว่ากว่าจะมาเจอหมอซันถูกไหมแล้วถ้าสมมุติว่า ทีมงานของหมอซันนะฮะผู้เชี่ยวชาญทุกคนที่จะมาช่วยคนไข้เป็นพลังงานด้านลบเช่นกันคิดว่าคนไข้จะไหวไหมฮะทำงานกับหมอซันไม่ได้แน่นอน ผมบอกว่าจริงๆแล้วมันไม่เกี่ยวฮะ หอนออีไม่โทคือส่วนของเขาปัญหาส่วนของปัญหาไม่ได้เกี่ยวกับเราไม่เกี่ยวได้ยังไงอ่ะคุณลองสังเกตคนส่วนใหญ่ที่ทุกข์เพราะอะไรฮะเพราะเอาทุกข์มาอยู่กับเราฮะ เพราะเอาความทุกข์มาอยู่กับเราฮะ ประเด็นนะฮะคำนี้เป็นคำของพระพุทธเจ้านะในพระไตรปิฎกบอกว่าอะไรฮะ ทุกข์นั้นมีอยู่แต่ผู้ที่รับทุกข์ไม่มี ทุกข์มีอยู่ไหมมีฮะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นจริงไหมแต่ผู้รับถ้าเราไม่ได้เอาใจของเราไปรับนะฮะ ก็จบฮะ หน้าที่ของเราคือโฟกัสอยู่กับปัจจุบันฮะทำตัวเองให้อารมณ์ดีฮะอารมณ์ดีได้ยังไงอย่างน้อยวันนี้บุ๊กก็ยังมีลมหายใจใช่ไหมบุ๊กยังเดินได้ใช่ไหมบุ๊กยังไปไหนมาไหนได้ใช่ไหมบุ๊กยังมีข้าวกินอยู่ใช่ไหมถูกเปล่าบุ๊กยังไม่ได้บุ๊กก็ไม่ได้พิการใช่ไหมอ้าวนึกภาพป่ะคุณลองคิดดูสิครับ วันนี้ถ้าสมมติคุณขายของไม่ได้ วันนี้ที่คุณยอดคุณตก ยอดตกไปว่าคุณล้มเหลวเหรอฮะไม่เกี่ยวถูกต้องไหมฮะแต่คุณลืมไปหรือเปล่าว่ากว่าที่คุณจะมาวันนี้ได้ฮะคุณผ่านอะไรมาบ้างฮะ คุณนึกตามมาหมอซันถูกไหม การที่คุณมีชีวิตอยู่นี้แล้วคุณกำลังฟังหมอซันอยู่นี้แสดงว่าคุณต้องผ่านอะไรมาบางอย่าง และจริงๆแล้วคุณลองสังเกต ที่มันเกิดขึ้นมันส่งให้วันนี้คุณดีเสมอ มันส่งให้คุณดีขึ้นเรื่อยๆมันส่งให้ชีวิตคุณดีอัพขึ้นเรื่อยๆคุณลองสังเกตดูฮะ ทุกด่านที่มันเกิดขึ้นทุกปัญหาที่เกิดขึ้นผมไม่ได้มองเป็นปัญหาแล้วมันมองว่าเป็นความท้าทายมันเป็นโอกาสอะไรบางอย่าง เก็ตไหมฮะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วการที่คุณยอดคุณตกไม่ได้บ่งบอกว่าคุณจะต้องเป็นทุกข์คุณก็แค่แล้วจะทำยังไงให้มันดีขึ้นก็คือจบ คุณไม่เอาใจลงไปเล่นกับมัน คุณเก็ตไหม ผมก็บอกบุ๊กไว้นั้นไม่ต้องสนใจไม่กังวลอะไร หรือแม้กระทั่งคนไข้ของหมอซัน ถูกไหมบางคนปวดโอ้โหปวดหมอซันบอกว่าเอ้ยอารมณ์ดีก่อนหัวเราะมาโลหัวเราะมาโลหัวเราะมาโลหมอมันหัวเราะไม่ได้ เข้าใจฮะมันปวดแล้วมันหัวเราะไม่ได้แต่ถ้าคุณหัวเราะก่อนผมรับรองเลยว่าอาการคุณจะดีขึ้นเร็ว เพราะเมื่อไหร่ที่คุณอารมณ์ดีฮะคุณฟังผมนะ เวลาที่คุณเครียดครับอันนี้อธิบายวิทยาศาสตร์แล้วนะ เวลาที่คุณเครียดฮะสมองมันเกิดอะไรขึ้นนะมันจะหลั่งฮะ สมองฮะมันจะหลั่งฮะหลั่งอะไรหมอซันหลั่งฮอร์โมนฮะฮอร์โมนอะไรฮอร์โมนเชิงลบครับนะเดี๋ยวผมให้ดูฮะ สมองมันจะหลั่งฮอร์โมนเชิงลบออกมาครับแล้วคุณก็จะมีแต่ความคิดเชิงลบครับนี่ฮะถูกไหม สมองมันจะเริ่มหลั่งฮอร์โมนออกมาฮะ ฮอร์โมนเชิงลบเช่นฮอร์โมนความเครียดคอร์ติซอลฮะ อะดรีนาลีนฮะ ซึ่งเป็นอยู่ในกลุ่มของระบบประสาทเราจะมี2ระบบนะผมพูดใน EP แรกไปละก็คือซิมพาเทติกกับพาราซิมพาเทติกไม่รู้ใครจำได้หรือเปล่า วันที่คุณเครียดคุณกังวลไอซิมพาเทติกเนี่ยมันจะหลั่งออกมาฮะจนกระทั่งมันเริ่มล้าเริ่มแบบหมดแรง นึกภาพปะคอร์ติซอลที่คุณจะหลั่งออกมาแล้วคุณจะรู้สึกว่าเพลียรู้สึกเหนื่อยรู้สึกเบื่อรู้สึกเซ็งรู้สึกนอนไม่หลับภูมิคุ้มกันคุณตกสิ่งต่างๆเหล่านี้ฮะ เพราะเมื่อเกิดปัญหาหรือเกิดความทุกข์ขึ้นคุณเอาใจคุณไปเล่นฮะ ทันที่ผมสื่อไหมทันที่ผมสื่อไหม ผมบอกบุ๊กไม่เป็นไร หอนอยอีไม่โทส่วนของหออีไม่โทเดี๋ยวก็ค่อยจัดการได้โฟกัสให้ดูแลคนไข้ของพี่ให้ดี ช่วยเขาให้เต็มที่ นึกภาพปะแล้วเดี๋ยวสิ่งดีๆมันจะเริ่มดีขึ้นมาเอง ผมบอกงี้เลยแล้วมันก็ตอนนี้ชีวิตเขาเริ่มดีเขาเริ่มมีความสุขง่ายขึ้นเขาไม่ได้โฟกัสที่ปัญหาแล้วฮะเขาโฟกัสแต่ว่าทำยังไงตัวเองอารมณ์ดีและทำยังไงชีวิตพรุ่งนี้ฉันดีขึ้น เห็นหรือยังฮะ คุณเห็นยังฮะ ทันไหมฮะ เพราะฉะนั้นฮะวันนี้ฮะ power of emotion คือคุณอารมณ์ดีก่อน เติมมาหน่อยว่า power of good emotion ก็ได้ ที่เมื่อกี้ผมบอกโทนี่เราไม่บอกว่า emotion คือชีวิตฮะอารมณ์คืออนาคตอนาคตก็คือชีวิตคุณวันนี้ถ้าคุณแย่ อธิบายวิทยาศาสตร์อีกมาฟันสมมติว่าคุณอารมณ์ดีสมมติอารมณ์ดีฮอร์โมนด้านบวกครับโดปามีน อะไรนะออกซิโตซินเซโรโทนินถูกไหมอะไรอันนึงนะเอนโดฟินถูกไหมมันก็จะหลั่งออกมา นึกภาพป่ะเพราะฉะนั้นคุณต้องอารมณ์ดีก่อนหมอฟันแล้วมันจะอารมณ์ดีไงคุณไปทำในสิ่งที่คุณชอบก่อนเลยฮะ อะไรที่คุณชอบคุณฟังเพลงได้ไหม แล้วคุณมันจะบอกหัวเราะมันหัวเราะคุณไปฟังเพลงได้ไหมคุณไปสถานที่ที่คุณชื่นชอบได้ไหม ถูกป่ะคุณไปกินอาหารที่คุณชอบได้ไหม แค่นี้ฮะหมายความว่าคุณย้ายตัวเองฮะออกจากปัญหานั้นก่อนแน่นอนพอจะคุณย้ายใจคุณจะเบาบางลงระดับหนึ่งแล้วฮะ ไม่ใช่พอคุณย้ายไปแล้วคุณก็ยังไปโฟกัสเรื่องปัญหาก่อนนะ นึกภาพปะนึกภาพปะ ทีนี้พอคุณย้ายออกมาครับสิ่งที่เกิดขึ้นของเราคุณอะไรครับ อันนี้ผมอ้างอิงมาจากของ ชื่ออะไรนะไม่ใช่ ไอน์สไตน์นะฮะไอน์สไตน์บอกว่าคุณอันนี้คุณขีดเส้นใต้นะคุณไม่มีทางแก้ปัญหาได้ในระดับที่เดียวคุณกำลังรู้สึกถึงกับปัญหานั้น หมายความว่าไง ถ้าคุณลองสังเกตนะ วันนี้ถ้าเกิดปัญหาสมมติคุณยอดตกคุณมีหอนออีไม่โทรคุณกำลังเจ็บป่วยไม่สบายคุณไปไหนไม่ได้คุณทะเลาะกับแฟน สิ่งที่เกิดขึ้นฮะคุณก็จะโอ๊ยทำไมต้องเกิดเรื่องนี้กับฉันทำไมต้องเป็นแบบนี้ทำไมฉันต้องมาเจออะไรแบบนี้จริงๆฉันเป็นคนดีฉันต้องได้อะไรดีๆทำไมต้องมาคุณเริ่มหาเหตุผลฮะ และสิ่งที่คุณหาเหตุผลในหัวคืออะไรฮะเป็นสิ่งที่เป็น negative ฮะ สังเกตดูนะเพื่อมาตอกย้ำให้ปัญหานั้นมันใหญ่ขึ้นให้คุณรู้สึกแย่ลงครับนี่ฮะ เห็นไหม ปัญหามันเกิดฮะเอาคุณเอาอารมณ์ไปจับคุณเอาจิตไปจับแล้วคุณดาวลงฮะ พอคุณดาวนะมันจะหาเหตุผลให้คุณแย่ลงหมดเลยฮะทำไมเรื่องนี้ต้องเกิดขึ้นกับฉันเอาคนไข้กับหมอซันปกติออกกำลังกายตลอดทำไมอยู่ๆมาแบบมีอาการปวดหลังได้เล่นเทรนเนอร์ฟิตเนสปกติก็เป็นคนขยันนะบุหรี่ก็ไม่สูบเหล้าก็ไม่กินทำไมต้องเกิดเรื่องนี้กับเราแน่ เห็นไหมฮะพอคิดอย่างนี้รู้สึกดีไหมไม่ดี key คือคุณต้องรู้สึกดีก่อนอารมณ์ดีก่อนอ้าวทุกคนอารมณ์ดีหัวเราะรัวๆก่อนยิ้มก่อนดีหัวเราะก่อนไม่ต้องมีเหตุผล นึกภาพป่ะหรืออีกเทคนิคหนึ่งที่ผมจะสอนนะคุณลองมองข้ามช็อตนี้ซิว่าวันนี้ถ้าคุณปัญหาคุณจบแล้วคุณรู้สึกไง คุณรู้สึกดีใช่ไหม ถูกต้องไหม ถ้าคุณยอดตกแล้วถ้าคุณมองว่าโอเคเดี๋ยวเดือนหน้าฉันยอดขึ้นแล้วคุณรู้สึกไง รู้สึกดีใช่ไหม พอคุณรู้สึกดีคราวนี้คุณจะเริ่มเกิดไอเดียฮะคุณจะเริ่มเกิดกระบวนการความคิดฮะคุณจะเริ่มเกิดกระบวนความเข้าใจฮะว่าคุณจะต้องเอายังไงต่อฮะ ทันหมอทันไหมทันไหมทันไหมแล้วคุณจะหาทางแก้ไขปัญหาออก ไม่ใช่คุณไปเอามันไฟมันเกิดแล้วคุณเอาฟืนไปสุมไฟแต่ตอนนี้คุณกำลังเหมือนก็ค่อยแก้ทีละข้อทีละข้อทีละข้อเช่นดาวตกโอเค marketing ไม่ดีหรือเปล่าถูกไหมเซลล์ปิดไม่ดีหรือเปล่า process อะไรปิดหรือผิดหรือเปล่าแบบนี้เป็นต้น get ไหมครับทุกคน get ไหมทุกคนอย่างน้องบุ๊กตอนนี้ก็ขยันทำงานตั้งใจโฟกัสงานให้คนไข้ของหมอซันดีขึ้นช่วยเต็มที่ผมก็เห็นความสำคัญว่าผมก็มีโบนัสพิเศษให้แบบนี้เป็นต้น get ไหมครับทุกคนเพราะฉะนั้นนะนี่แหละคือสิ่งที่สำคัญมากๆหลายๆคนนะฮะผมเข้าใจนะผมเห็นใจเลยนะโดยเฉพาะคนไข้ของหมอซันนะเนาะหรือแบบผมก็ยังมีเพื่อนหลายคนนะเอาพูดตรงๆเลยพูดเลยแบบมีเพื่อนบางคนเนาะคือแบบโหประสบความสำเร็จเนาะมีเงินเป็นร้อยล้านนะคุณรู้ไหมแต่ไม่มีความสุขครับทำไมไม่มีความสุขครับเพราะเขายังคิดว่าเขาไม่ประสบความสำเร็จ มันย้อนแย้งไหม เขาเจอปัญหาแค่เดือนนี้เดือนเดียวว่ายอดเขาตกแต่เขาบอกตัวเองว่าเขาเป็นคนไม่ประสบความสำเร็จทั้งที่จริงๆเขาทำยอดมาตลอดที่เขาทำธุรกิจมา10ปี20ปีได้เป็นร้อยล้านหรือเป็น500ล้านหรือเป็นพันล้าน นะเพื่อนๆบอกว่าผมเจออย่างนี้หลายคนมากๆนึกภาพว่าหลายคนมากๆพออย่างนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรฮะ ก็มีความเครียด ก็มีความไม่สบายใจ ทั้งที่ตัวเองประสบความสำเร็จมาเยอะมาก คุณลืมไปหรือเปล่าว่าคุณ <laughs> นึกถึงเคสที่ผมตื่นไหมแต่ปัญหามันเกิด แต่คุณไปมองว่ามันคือปัญหา เพราะฉะนั้นฮะในไลน์นี้คุณลองเปลี่ยนใหม่ฮะ power of mission emotion ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นครับคุณฟังผมนะไม่ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นนั้นคุณอารมณ์ดีก่อนคุณรู้สึกดีก่อน มันรู้สึกดีไม่ได้หมอซันมันไม่รู้สึกดีได้ไงโอเคคุณไปย้ายโฟกัสเอาอะไรก็ได้ที่ทำให้คุณรู้สึกดีและมีความสุขกินขนมกินออกกำลังกาย มันมีเทคนิคนะอันนี้ผมจำไม่ได้ว่าใครสอนมาแต่เป็นนักจิตวิทยาคนนึงสอนมาบอกว่า สมมุติว่าเนี้ยคุณเจอปัญหาสมมุติเจอปัญหาเรื่องของอะไรดีสมมติคุณเจอปัญหาเรื่องกับเรื่องความเครียดสมมติว่ายอดตกยอดตกปรากฏยอดตกสิ่งที่เกิดขึ้นคุณไปออกกำลังกายฮะ มันช่วยเหรอหมอซันมันช่วยฮะเพราะออกกำลังกายคุณหลั่งอะไรฮะเอนโดฟินฮะเอนโดฟินหลั่งคุณรู้สึกดีขึ้นไหมดีขึ้นการออกกำลังกายเป็นไงฮะเป็นการย้ายโฟกัสครับ นี่ฮะนึกภาพปะหรือง่ายๆคุณจิตตกคุณไปแต่งตัวสวยๆแต่งตัวหล่อๆแล้วคุณก็เดินออกไปเที่ยว มันดูย้อนแย้งนะแต่คุณลองทำตามที่ผมดูผมกล้าการันตีเลยว่าคุณดีขึ้นจริงๆ แล้วก็ปล่อยไหลนะทีนี้ฮะพอคุณอารมณ์เริ่มดีฮะคุณจะเริ่มหาวิธีออกจากปัญหาได้แล้วคุณจะเริ่มวิธีการแก้ปัญหาแล้ว ตอนนี้ฮะเหมือนปัญหาอยู่ในหน้าคุณแล้วคุณก็เอาหัวไปสุมกับปัญหาคุณลองขยับตัวเองออกมาหน่อย ห่างๆกับมันสักนิดนึง ถูกไหมห่างๆกับทำไมไปทำให้ตัวเองมันรู้สึกดีก่อนแล้วค่อยกลับมา เก็ตไหมหรือบางคนนะเช่นมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์สมมตินี่ผมเอาหมดทุกปัญหาเลยนะปัญหาเรื่องสุขภาพเรื่องการเงินการงานความสัมพันธ์สมมติว่าที่คุณทะเลาะกับแฟนอยู่โอ้โหทะเลาะกันแบบ สะบั้นหันแหลกสมมตินะ คำถามตอนที่คุณทะเลาะ หัวเป็นยังไงฮะมีแต่ negative ใช่ไหมฮะ คุณจะเริ่มมองไม่เห็นข้อดีของเขาถูกไหมคุณจะเริ่มเอาคำพูดอะไรที่มันไม่ควรจะพูดออกมาถูกต้องไหม คำถามแล้วตอนจบคิดว่ามันจะดีไหม ไม่ดีฮะ หน้าที่คุณเนี่ยคุณพอมันจะเกิดการทะเลาะคุณออกจากปัญหานั้นก่อนเลยคุณออกมาเลยฮะแล้วค่อยกลับไปเคลียร์ get ปะ get ปะไม่อย่างนั้นมันก็ยิ่งกุ่นยิ่งระเบิดยิ่งกัน ต่างคนต่างเสียงดังต่างคนเสียงดังแล้วเป็นยังไงทีนี้ คุณลืมความรักที่คุณเคยรักกับเขามานานหรือเปล่า คุณลืมความสัมพันธ์ครั้งเก่าก่อนที่มันทำให้คุณรู้สึกดีหรือเปล่า คุณลืมมองไปเลยเห็นไหมแต่จริงๆแล้วเขามีข้อดีแง่งามอยู่ตั้งเยอะตั้งแยะแต่เพราะการทะเลาะกันบางอย่างปัญหาบางอย่างทำให้เกิดการอะไรที่มันไม่สมควร เก็ตมันทุกคน เก็ตไหมทุกคนออกจากปัญหานั้นทำตัวเองให้รู้สึกดีก่อนแล้วค่อยกลับมาดูและจะจัดการยังไงจะแก้ปัญหายังไง และผมเชื่อเลยครับว่าทุกอย่างมันจะดี โอเคไหมนี่นะฮะก็อีกเป็นอีกหนึ่งพลังเนรมิตชีวิตใหม่นะที่วันนี้หมอซันมาสอน หนึ่งพลังเนรมิตชีวิตปาฏิหาริย์ที่หมอซันมาสอนให้ทุกคนนะว่าเนี่ยแหละฮะคุณลองไปทำดูฮะ วันนี้คุณได้ไป3พลังแล้วนะถ้าดูมันนี่คือเป็น EP 3เนาะ EP แรกผมพูดเรื่องพลัง power of focus อยู่กับปัจจุบันถูกไหมอันที่2ผมเรียกว่า power of belief หรือพลังของความเชื่ออันที่3คือพลังของการรู้สึกดีหรือ power of emotion นะฮะลองทำมาดูครับแล้วผมเชื่อ 100% เลยว่าทุกอย่างหรือปัญหาที่คุณกังวลมันจะถูกค่อยๆคลี่คลายจนมันดีหรือบางที มันก็แก้ปัญหาด้วยตัวของมันเองโดยที่คุณไม่ต้องไปแก้นะแค่คุณรู้สึกดี ผมประสบการณ์อย่างนี้หลายรอบนะจริงๆผมประสบการณ์อย่างนี้หลายหลายรอบมากว่าบางทีปัญหามันก็ถูกการแก้นะแค่เรารู้สึกดีแบบนี้เป็นต้น โอเคไหมฮะนี่เป็นวิชาของจิตวิญญาณขั้นสูงนะถ้าคุณเข้าใจและคุณเก็ตนะผมเลยบอกว้าวแน่ๆไอ้เรื่องชีวิตใหม่ชีวิตปาฏิหาริย์มันเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอนนะฮะแล้วใครเอาไปทำแล้วได้ผลลัพธ์ยังไงก็พิมพ์มาบอกกันด้วยนะครับใครชอบคลิปนี้พิมพ์ว่าดีมากๆเลยแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปนะครับกับ EP ที่4นะพลังที่4ดูที่หมอซันจะสอนเรื่องอะไรสำหรับวันนี้ครับ หมอซันปลุกพลังใจให้ Growth Mindset สวัสดีครับผมฝากกดไลค์กดแชร์แบ่งปันให้คนอื่นด้วยนะครับคนไทยจะได้มี อะไรนะ ความคิดจิตใจที่มีความสุขสวัสดีครับ